วันนี้ทำแกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดองกะทิเข้มข้น พอใก้สุกก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใบโหระพาลงไป หอมน่ากิ๋นขนาดเลยนะเจ้า ก็ได้แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดองตี้แสนอร่อยแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ป้านอมพาเข้าครัวเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้จะมาทำแกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดอง ก็มีไก่นะเจ้า ขาไก่ติดตะโพกสองขา หน่อไม้ดอง อันนี้ป้าทำเองนะเจ้า อันนี้ก่อนตี้จะเอาไปแก๋งก็ได้เอาไปล้างน้ำนะเจ้า ปั้นน้ำทิ้ง ถ้าบ่ล้างนี่มันจะส้มเกินไปเนาะ มีใบมะกรูด พริกแดง ใบโหระพา แล้วก็กะทิ วันนี้ป้าใจ๊เป๋นกะทิกล่องนะเจ้า พริกแก๋งเผ็ดประมาณ 2 จ๊อนนะเจ้า 2 จ๊อนตักแก๋งเนาะ แล้วก็ป้าใส่กะปิไปหน่อยนึ่งนะเจ้า น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ไป คนในบ้านหิวข้าวแล้วเนาะ ไปลงมือทำกั๋นเลยเจ้า จุดไฟตั้งกระทะนะเจ้า วันนี้ป้าแก๋งกับกระทะเอาเนาะ แล้วก็เทกะทิลงไปเจ้า เคี่ยวกะทิหื้อแตกมันก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาพริกแก๋งลงไปเลยนะเจ้า ผัดพริกแก๋งหื้อหอมก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยเอาไก่ลงไปเนาะ แล้วก็เติมกะทิลงไปอีกนิดหน่อยนะเจ้า แล้วก็เอาไก่ลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็ใส่กะทิตี้เหลือนะเจ้า ลงไปเลย ใส่ลงไปหมดเลยเนาะ หน่อไม้เจ้า ใส่ลงไปเลยเนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ปรุงไปชิมไปนะเจ้า เคี่ยวไปจ๋นกว่าหน่อไม้สุก ไก่สุกนะเจ้า รอสักกำเนาะ จะกิ๋นของอร่อยต้องใจ๋เย็นๆ นะเจ้า <laughs> ชิมก่อนนะเจ้า รสชาติพอดีแล้วเจ้า ตั้งไฟไปจ๋นกว่าหน่อไม้สุก ไก่สุกนะเจ้า สุกได้ตี้แล้วนะเจ้า ทีนี้ก็ผักเจ้า ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูด พริกแดง ใบโหระพา สุกแล้วเจ้า ปิดไฟ ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้า แก๋งเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดอง กะทิเข้มข้นน่ากิ๋นขนาดเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาติดต๋ามรับชม ฝากป้อแม่ปี้น้องท่านผู้ชมกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า วันนี้ป้าขอไปกิ๋นข้าวก่อน ไว้ปะกั๋นใหม่ในครั้งต่อไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า